สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวมาทำความรู้จักเกี่ยวกับล้อ WedsSport เก่าๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ผมเก็บเอาไว้นะครับ ตรงนี้จะเป็น TC05 นะ แล้วเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันตรงนี้ก่อน เอาทีละรุ่น อันนี้จะเป็น TC005 นะครับ จะเป็น TC005 ซึ่งได้รับความนิยม ในหลายรถหลายรุ่นเลย มาเดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ขอบ 14 15 16 17 ไป นะครับ วิธีดูนะครับ WedsSport เนี่ยของแท้ดูไม่ยากนะครับ ตั้งแต่ขอบ 14 ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเราดูที่ขอบ 14 ก่อน ลักษณะของ WedsSport นะครับท้องล้อด้านในนะครับ จะเขียนคำว่า WedsSport จะตีทุกวงนะครับ เขียน WedsSport นะตรงสืออาจจะเลือนๆนิดนึงเหมือนกันนะครับ ทุกขอบจะเลือนๆเหมือนกัน ตัวข้างบนนี้เป็นตัวสกรีนนะครับ เราเริ่มจากที่ตัวหนังสือก่อน นี่นะ WedsSport Racing Wheel นะครับ เป็นสกรีนนะ สีขาวจะมีตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ที่ก้านหนึ่งก้านจะเขียน WedsSport เหมือนกัน เป็นสกรีนเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นล้อขอบ 14 และล้อญี่ปุ่นรุ่นเก่าๆนะครับ จะมีตายางอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ ตายางตรงจุ๊บ ตายางจะอยู่แถวๆจุ๊บ ส่วนว่าจะอยู่ในตำแหน่งที่คาดเคลื่อนกันไปก็แล้วแต่คนตีนะครับ จะอยู่ตรงนี้หมดนะ ล้อ WedsSport นะครับ ไม่ว่าตั้งแต่ขอบ 14 ใหญ่ขึ้นไปถึงขอบอะไรก็แล้วแต่ จะไม่มีสันขึ้นมานะครับ สันเนี่ยมันจะมีเล็กๆ อันนี้ขอบ 14 15 จะไม่มีนะครับ 14 15 จะไม่มีสันเนี่ยตรงเนี้ยเล็กๆนะ สูงสุดมีแค่นี้นะครับ ถ้าขึ้นมาขอบใหญ่เลยเนี่ย14 15ถ้ามีสันแบบนี้ก็คือไม่แท้นะครับ ถ้าแท้จะไม่มีสันตรงนี้นะ มาดูดุมกลาง ดุมกลางนะครับ ตี Made in Japan นะครับ ฮะ บริษัทที่เขาทำนี่นะครับ ชื่อบริษัท Asachi Tech นะครับ โลโก้จะเป็นตัวนี้นะครับ คล้ายๆตัว A เป็นสามเหลี่ยม เรียกไงวงรีเล็กๆนี่นะครับ เพราะบางรุ่นใน WedsSport บางตัวนะครับ จะไม่ตีฮาซาชิจะเป็นโลโก้อันนี้แทนนะครับ นี่คือลักษณะของดุมล้อ บอกสเปคนี่นะครับ14 6 25นะ25คือออฟเซ็ตนะครับ นะ นี่นะนี่ขอบ14นะครับ ขอบ15อยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวนะ ขอบ15นะครับ เหมือนกันตัวสกรีนเหมือนกันนะครับ นี่ก็สกรีนนะครับ ตรงกลางตีเหมือนกัน นี่นะครับบริษัท เขานะครับ Made in Japan แล้วก็สเปคนะครับนี่ขอบ15โลโก้เหมือนกันนะ ไปกันเร็วๆนะครับดูกันง่ายๆ16นะครับเหมือนเดิมท้องล้อนะครับ สกรีนเหมือนกันนะครับตรงสือสกรีนนะตรงนี้เริ่มมีสันนูนขึ้นมาละ16จะมีนะครับ ตรงกลาง ชื่อบริษัทเหมือนกันโลโก้เหมือนกันนะครับ Made in Japan นะอันนี้ตายางอันนี้จะตีลงมาข้างล่าง นะ16 17 15เนี่ย15พบเจอแต่สีขาวนะครับ16จะเจอสีนี้ด้วยนะ16 17ขึ้นไปเนี่ยจะมีสีเทาด้วยแล้วก็มีสีเงินด้วยนะครับ มีสีเทานะสีเทาตัวหนังสือจะเป็นสกรีนสีขาวอ่อนๆเรียกสีขาวไม่ถูกอ่ะสีเนื้อนะจางๆกึ่งขาวกึ่งเนื้ออ่อนๆนะครับ เหมือนเดิม สกรีน นะครับ ตายาง โลโก้บริษัท นะครับ แล้วก็สเปค 17738เนี่ยนะครับสเปค นะ ขอ17อันนี้17สีขาว อันนี้ขอบใหญ่ นี่นะครับ สกรีนที่ท้องเหมือนกันนะ สกรีนนะครับเป็นตัวสกรีนนะครับไม่ใช่สติกเกอร์ ตายางนะครับตายาง เหมือน QC ของเขานะครับ หลุมด้านในลึกหน่อยอันนี้ เนี่ยชื่อบริษัทนะครับ นะครับสเปคอันนี้17 17 9ครึ่งนะครับ17 9ครึ่ง25นะ ส่วนล้อสีเงินเนี่ยสกรีนจะเป็นสีเทา นี่นะครับตรงนี้ล้อสีเงิน ตัวสกรีนจะเป็นสีเทานะครับ ท้องล้อสกรีน นะครับสกรีนสองฝั่งนะครับตายางจะอยู่กระจุกนี่นะครับ แล้วก็นี่ครับ ชื่อบริษัท โลโก้ วันนี้ WedsSport TC005 นะครับดูไม่ยาก ส่วนใหญ่ดูกันแค่นี้แหละครับผิวเผินเบื้องต้นที่ใครๆดูก็ได้ มุมขอบมุมสันอะไรพวกนี้ไม่คมนะครับมีมุมของมัน ไป แล้วเดี๋ยวคราวหน้ามาดูล้ออะไร เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งขอบคุณครับ